ตอนนี้ก็ใกล้จะเที่ยงคืนแล้วค่ะ จัดดอกไม้ จัดดอกไม้ก็เป็นดอกไม้ปลอมนะคะ เราไม่สามารถใช้ดอกไม้จริงได้สำหรับในภูมิอากาศของเราตายหมดแน่ๆ อันนี้เป็นการเตรียมไว้นะ เรายังไม่ได้มีกำหนดวันขึ้นบ้านใหม่นะคะ ลูกสาวก็นั่งปั่นทำโบให้ ไหนดูสิคะลูก โอ้เก่งจังเลย สวยเท่าที่มันสวยได้แหละเนาะ
สวยค่ะ อย่ามาสวยเท่าที่สวยได้อะไร
สวยค่ะ
พูดไม่เข้าหูเข้าเลย
<laughs> โอ้โห พูดไม่เข้าหูลูกเลยอ่ะ โอ้ย ลุงเอาอาหารเซเว่นมาเสิร์ฟนะคะ หิว
ง่วง
จะเที่ยงคืนแล้ว แมวก็วุ่นวาย วันนี้ทดลองเอาแมวออกมาป่วนอยู่ข้างนอกด้วยนะคะ
ง่วง
คือเราต้องการให้แมวอยู่ข้างนอกกับหมาได้
อันนี้นะคะ คะ
ฝึกไปเรื่อยๆนะคะ ฝึกแมว อันนี้ก็จะเป็นข้าวของดอกไม้นะคะ ทุกอย่างเป็นดอกไม้ปลอมหมดเลย เราก็จะมีใส่ นี่มันไม่ใช่ใบไม้ลูก ม่วง นี่คือน้องมะม่วงนะคะ มาเฟียมะม่วงค่ะ มันไม่ใช่ใบไม้อ่ะลูก คือน้องๆถูกเลี้ยงอยู่ในในห้องนู้นนะคะ เลี้ยงระบบปิด ทีนี้ก็ยังไม่เคยเจอหญ้าเลย ยังไม่เคยมีเวลาเอาหญ้าแมวมาให้กินเลย
ไม่เคย สองตัวนี้ไม่เคยเลย
<laughs> สองตัวนี้ไม่เคย ตัวพวกนู้นเคยใช่ไหม
ตัวพวกนี้โตแล้วไง
อืม
ใช่สิ เงินทองแป๋วแหววไม่เคย
นี่เธอจะมาตามหาอาหารของแม่ไม่ได้ เธอจะมากินของแม่ไม่ได้ แม่หิวข้าวมากตอนเนี้ย จะเที่ยงคืนแล้ว ยังไม่ได้กินอาหารเย็นเลย
ห้อยห้อยห้อย
นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเก็บดอกมงดอกไม้ไปเข้าที่เก็บไว้ก่อนนะคะ ตรงนี้ อ่า หลังคาก็จะเปิด เพราะฉะนั้นช่วงกลางคืนนี่คือน้ำค้างลงเปียกหมดนะคะ <laughs> กระป๋อม กระป๋อมน้อย เมื่อคืนนี้ฝึกให้นอน
Harry.
สองคืนแล้วนะคะ ฝึกให้นอนอยู่ข้างนอก
Harry, isn't it?
โดยการทำกล่องเล็กๆให้อยู่ ก็อยู่ได้ค่ะ ไม่ร้องไห้ด้วย คือให้ไปอยู่ในห้องไม่ไหวแล้วนะ เพราะว่า
You're
ไม่อยากเลี้ยงด้วยการเอาไปอยู่ในห้องหรือว่าไปนอนใกล้ๆไม่เอาแล้ว เพราะว่า
Yeah.
เวลาเราจะไปไหนมาไหน น้องจะคิดถึงแล้วก็รักเรามากเกินไป I have idea ไอเดียอะไรคะลุง
อ่ามีมีความคิด
มีความคิดคิดอะไรคะ ไหนดูซิ
อืม
อ๋อ มีความคิดแบบนี้ นี่มัน
Ah, yeah.
นี่มันไอเดียของฉัน <laughs>
Hmm? แบบนี้ใช่ไหม
แบบนั้นนะคะ ถูกแล้ว นั่นมันไอเดียของฉันนะ
อืม
ใส่ไฟนะคะ อันนี้ลุงเอามาทำเล่นๆ
สวยไหม
ถ้าเราจะใส่ไฟเราก็คงจะต้องเป็นไฟแสงสีเหลืองนะคะ สีวอมๆหน่อย
กระป๋องกระป๋อง
สว ยโอ้โห
You have the strobe version as well.
อื้อหือ ตาลาย <laughs> ตาลายสิ
เช้าไง
เอาปิดได้แล้วลุงตาลายอ๋อดีสิ
Ah, disco version.
ใช่ไฟดิสโก้เนี่ยทำปวดหัวเนี่ย
<laughs>
Hmm?
ลูกสาวก็ทำอยู่ตรงนู้นนะคะ ติดโบให้ติดโบ
You want these to put away, Tammy?
ใช่ค่ะ เก็บค่ะ เก็บให้พ้นแมวค่ะ อุ้ยลืมโชว์ทุกคน ลืมโชว์ทุกคน ทุกคนจ้านี่ค่ะ ที่ต้นเสาเราก็ติดไทรน้อยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆดีกว่า เอาต้นนี้เลยไหม เอาดูต้นนี้เลยนะ ดูต้นนี้ ไทรน้อยๆนะคะ ผูกติด <laughs> มีความห้อยหนึ่งห้อย แล้วก็มีความดอกหนึ่งดอก ทำไมถึงเป็นลิลลี่ เพราะว่าดิฉันชอบลิลลี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆที่ตามอยู่ใน Facebook ก็จะเห็นว่าดิฉันปลูกดอกไม้เยอะมากที่อังกฤษนะคะ แล้วก็ดอกไม้ที่ปลูกเป็นหลักเลยก็คือลิลลี่กับไฮเดรนเจียนะคะ ปลูกเยอะเลย นู้นเสาพวกนู้นมีทุกต้นเลยนะคะ ตอนนี้ลุงก็เก็บของให้ค่ะ ลุงบอกว่าจะไปอาบน้ำแต่ว่าบอกให้มาช่วยก่อน <laughs> เหนื่อย มีทุกเสาเลย นี่ค่ะ อันนี้ดอกสีเหลืองนะคะ เสาตรงนู้นก็มีเหมือนกันค่ะ ไทรน้อย ไทร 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 นู้นมีทุกเสาค่ะ ติดไว้ เรายังไม่ได้วันนะคะ เรายังไม่ระบุวันที่เราจะขึ้นบ้านใหม่ แต่ว่าเราเตรียมให้พร้อมเพราะว่าเร็วๆนี้นะคะ โอ้ ดอกไม้ จัดในโหมดพาสเทลนะคะ ดอกไม้ก็ให้มันพาสเทลนิดนึง นี่ค่ะ เวลาตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วค่ะ ดูนาฬิกาเที่ยงคืนแล้วนะคะ เพราะว่าเรายังทำความสะอาดบ้านไม่เสร็จนะคะ แต่ว่าคือถ้าเราทำอันนี้ก่อนเราก็จะโล่งไปหนึ่งเปราะ เพราะว่ามันมันไม่ได้เลอะเทอะอะไร เอามงลงแล้วเหรอ มงลง ไหน โอ้โห สวย สวยไหมคะ สวยไหมคะทุกคน หมุนให้ทุกคนดูหน่อยค่ะ
มุนเหรอ ยืนก่อนนะ
เอ๊ะ <laughs> หมุนกระเช้า
อ๋อ
นี่ค่ะ ริบบิ้นก็จะเป็นสีเงินสีทอง
กระตอมเตรียมตัวนอน
ไป ไปนอน <laughs>
ตัวน้อยกว่าแมวอีก นี่ค่ะ อาซิเดนยา ไปที่นอนค่ะ
ไปอัญเชิญค่ะ
ขอจรละลีลาก่อน
<laughs>
Yeah, we just have to position it now.
เออ ใช่ ใช่เฮียเลย โอ้ไม่ใช่
Yeah, yeah, yeah. Huh?
ดี
Yeah. I thought it was nice. Yeah.
จบแล้วเสร็จสิ้นแล้วสำหรับคืนนี้ค่ะทุกคนยังมีอะไรที่ต้องทำอีกเยอะแยะมากมายกว่าจะถึงวันนะคะ ก็ต้องทำให้เสร็จก่อน ถึงจะระบุวันได้นะคะ <laughs> เพราะว่าถ้าหากว่าเราระบุวันแล้วแต่ว่าการจัดเตรียมบ้านเก็บบ้านไม่เสร็จเนี่ย เราจะกดดันเองนะคะ ตอนนี้เราก็ทำให้เสร็จก่อน แล้วค่อยจองวันค่ะทุกคน คืนนี้ก็ดึกด้วยนะคะ ยังไม่ทานข้าวเย็นเลย เที่ยงคืนแล้ว ขอตัวเข้าไปทานข้าวอาบน้ำแล้วก็นอนค่ะทุกคน ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ